ตามมาหาหน่อยจ้า พลอยเรียกจ้า เอาไปนอน
ว่าอะไรสด
เอาก็ไลฟ์อยู่นี่ค่ะก็เอาไปได้ค่ะเอาไปนอนอู่ค่ะ ไปค่ะไปถึงอู่ก็อย่านานสิคะก็ปิดไลฟ์สิคะ นอนจะถือจึงจึงก็จึงจึงก็ถึงจึงโจ๊ะถึงจึงโจ๊ะ หนูง่วงนอนแล้วค่ะตา ง่วงนอนแล้วนะคะ เตะยายลูกจะเตะยาย เอานะคะ เตะนะคะ เตะนะคะ ไม่เอาค่ะไปเอาคนนั้น เอาเขาเอากุญแจมาล็อกประตูแล้วน่ะ กุญแจห้อยอยู่ เราจะออกทางไหนเราออกทางนี้ก็ได้ปะ
ไม่ ว่ายางไปนอนอยู่ยังไงอยู่
เอาหมอนน่ะ เอาผ้าไปเอาผ้าน้อยๆในห้อง
นึกว่าเป็นทางนอนในคนนี้นอนไป ไม่
เดี๋ยวเถอะตาแต่แป๊บนึงก็ไม่เห็นหนูแล้วหนูไปโรงเรียนนี่ก็ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้เห็นแล้วตา หนูไปโรงเรียนแล้วก็ไม่เห็นแล้ว
โตแล้ว โตแล้วนะไม่ใช่เด็กแล้วนะ อุ้มไม่ขึ้นเลยนี่
ว่าจะไหวไหน
โอ้
ไหวไหม
ดูสิฮะ
ไหวไหม
น้องมันกินปานปุ่น
ไปนอน เปิดทางนี้ค่ะ
ก็จะอยู่ปุ่มอยู่
อีปานปด โอ้ยเป็นสาวเหรอแม่พี่น้อง อาจารย์ พูดน่ะ สาวเหรอแม่ พูดน่ะ ไหว กล้องย้ายกับมืดมืดนี่จะเปลี่ยนเขาพี่น้องเลย ไม่ได้ใส่รองเท้ายายก็เลยจะอุ้มไง
บอกอุ้มบอกให้วางไหม ให้วางก่อน วางตาก่อนหาวางตาตาที่อุ้มไป เอาพ่อวางก็ลงนี่นะ ก็ลงอุ้มอ่ะลงนี่เนาะ วางก่อน หอมก่อน หอม โอ้ยนายคนกี่พันยางเยอะบัด บอกหอมก็หอม มึงจะไปนอนเป
ไปแล้วคนหนึ่ง อากาศดีมาก นอนเปเลยวันนี้ นอนเปเลย นอนเปเลยยุงหนาผู้สาวเลย หนาผู้สาวมา หอมเลยหนาผู้สาวเลยพูดน่ะ พูดน่ะ ผู้สาวเพชร ผู้สาวพลอย โอ้ย หวานนี่น้ำพุ้นน่ะ เข้าน้ำหลายบ่ เอา เอา ตรงนี้มีอะไร อุ้ย น้ำย้อยหยดๆ อยู่ โอ้ย ยายบีก็ไม่เห็นเหรอ เออ
นี่น้ำเต็มเลย
เออ
โอ้ย สีกระเด็นมึงก็
ป้าด เฮ็ดกัน พวกนี้ซื้อให้ซื้อขาดเถอะฮะ โอ้ น้ำย้อยเต็มผาอยู่กับบ่เบิ่ง โอ้ อันนี้ตาตัวนี้
ซื้อเฮ็ดก็สิว่าเฮ็ดซื่อเนาะ